ร้อยก่อนนะเดี๋ยววางก่อนดูตูนวางด้วยสิจดไม้ด้วย
ใครคนแรกอ่ะ ใครคนแรกอ่ะ
เดี๋ยวไทแทนก่อน ไทแทนพร้อมไป ดีมาก เยี่ยม
โอเล่
เออดีสามลูก
ขอยืมขา
เอ็นะยิบนะ ลง เดี๋ยวก่อนโอเค ลากไม้ ดีมากค้างไว้
อื ม
สวยมากเลย
ใช่
ตำแหน่งลูกกอล์ฟตรงกับจมูกเลยนะครับ
เสียงดีมาก
รู้งี้ใช้เหล็ก7ตีแบบนั้นยังได้
น้องไทแทนนะคะ นักกอล์ฟทีมโรงเรียนสาธิตเกษตรค่ะ
เออ ก่อนนะ
อยู่ประถม2ค่ะ
เฮ้สวยเลยนะแทนต้องมา ป้อง ใกล้เคียง
อืม เป๊ะเลย
ที่เขาจริงที่เขาจริงที่เขาจริง
โอ้โห เก่งมากลูกขอบคุณค่ะ